ถามว่าขายหมูปิ้งดียังไง สะดวกค่ะ แล้วก็ได้เงินเร็วค่ะ สวัสดีค่ะเอาแล้วกี่ไม้ดีคะเป็นชุด7ไม้ค่ะ7ไม้20 บาทค่ะ เป็น95 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ ขายได้วันหนึ่งอยู่ประมาณ 2-3,000 ไม้ค่ะ วันหนึ่งก็ได้ 6-7,000 บาทค่ะ ส่วนใหญ่ที่จะมาซื้อนะคะ10 ไม้ 20 ไม้ 30 ไม้ค่ะ ถ้าครอบครัวใหญ่ก็จะเป็นร้อยเลยค่ะ เป็นหมูปิ้งสูตรโบราณค่ะ โดยใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยกะทิค่ะ ของเราก็เป็นกะทิสดนะคะ ไม่ใช่กะทิกล่องค่ะ มี7ไม้แล้วก็มี10ไม้ค่ะ ให้ลูกค้ามาถึงแล้วก็จอดแล้วก็รับขึ้นรถได้เลยค่ะ ส่งถึงลูกค้าเลยนะคะ หน้าร้านที่นี่จะขายประมาณ6โมงนะคะ6โมงถึง9โมงค่ะ ช่วงเย็นก็จะขายบ่าย3โมงถึง1ทุ่มค่ะ ปิ้งง่ายมากค่ะพลิกประมาณ 3-4 รอบนะคะ ไฟของเราเนี่ยค่ะจะพอดีอะค่ะพี่ แล้วข้างล่างจะเป็นน้ำอะค่ะ ไอของมันความร้อน2อันมันจะมากระทบกัน ในหมูเรามันมีทั้งน้ำตาลค่ะ แล้วก็มีกะทิทำให้สีมันสวยอยู่แล้วค่ะ ของเรานะคะจะมีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ แล้วของเราจะมีกลิ่นเฉพาะโดยของเราใช้น้ำตาลแท้นะคะ จากมะพร้าวค่ะ จะมีมันแทรกนะคะ เพื่อจะให้แบบว่าเนื้อนุ่มแล้วก็ในความของเป็นของโบราณก็จะมีมันอยู่แล้วค่ะอ๋อใช่ค่ะ ของเรามีลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นไก่ค่ะ ของเราตีเองนะคะ ใช้อกไก่ตีค่ะ ลูกชิ้นไม้ละ3 บาทเหมือนกันค่ะ คือของเราจะทำเป็นเสียบไม้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สะดวกในการเอาไปปิ้งขายในหมู่บ้านในตลาดนะคะ ไปซื้อวัตถุดิบตลาดเราไม่ต้องไปค่ะ มาที่นี่ที่เดียวจบค่ะ อันนี้คือเครื่องเสียบหมูค่ะ ก็เอามันนะคะ เอามันใส่ค่ะ เรียงที่พิมพ์นะคะ แล้วก็ข้างบนจะเป็นเนื้อหมูค่ะ ค่ะ ก็เอานำเครื่องนะคะ เข้าไปที่ ตัวสายพานค่ะ แล้วเครื่องก็จะยิงอัตโนมัติค่ะ แพ็คนี้นะคะ120 ไม้ค่ะ ราคาส่งของเราอยู่ที่260 บาทค่ะ ทางไกลเรามีบริการส่งรถห้องเย็นค่ะ ของเราส่งอยู่ที่ไม้ละ2 บาท 20 ตังค์นะคะ แต่ถ้าราคาขายหน้าร้านนะคะ ก็อยู่ที่3 บาทค่ะ ตอนนี้มีแฟรนไชส์อยู่ 3 รูปแบบค่ะ เซตแรกของเราค่ะ จะราคาอยู่ 2,999 ค่ะ จะได้มีป้ายไวนิลค่ะ มีเตาไฟฟ้าค่ะ มีถาดค่ะ มีสูตรนึ่งข้าวเหนียวและสูตรน้ำจิ้มค่ะ และอีกอย่างนะคะ ทางร้านได้แถมหมูปิ้งนะคะ ให้ 100 ไม้ค่ะ เซตนี้เหมาะสำหรับเอาไปขายในหมู่บ้านค่ะ ขายตอนเช้ากลางวันเย็น หรือว่าเป็นงานอดิเรกได้ค่ะ ค่ะ อีกชุดหนึ่งจะเป็นไซส์ M นะคะ ไซส์ M อยู่ที่ 18,000 บาทค่ะ มี kiosk ให้ค่ะ มีกระติกให้2ใบนะคะ ไว้ใส่ข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ใส่หมูที่เวลาปิ้งไว้แล้ว แล้วก็มาพักในกระติกเพื่อให้มันมีความร้อนนะคะ เวลาลูกค้ามาจะได้รู้สึกว่าของเราสดใหม่ตลอดเวลาค่ะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งตลาดค่ะ หน้าหมู่บ้าน หน้าเซเว่น หน้าโลตัสค่ะ อีกเซตหนึ่งนะคะจะเป็นไซส์ L นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 22,000 บาทค่ะเป็น kiosk 2ตัวค่ะ เป็น kiosk 2ตัวแล้วก็มีเตาค่ะ เตาเป็นอินฟราเรดให้เตายาวนะคะ แล้วก็จะมีถาดให้ค่ะ มีสูตรน้ำจิ้มสูตรข้าวเหนียวค่ะ แถมหมูให้ทั้ง 300 ไม้ค่ะสำหรับไซส์ S นะคะ คืนทุนตั้งแต่อาทิตย์แรกค่ะ ไซส์ M นะคะ จะคืนทุนใช้เวลาประมาณ 1 เดือนค่ะ และถ้าเป็นไซส์ L นะคะ ไซส์ L ของเราจะอยู่ประมาณ 2 เดือนค่ะ ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ แฟนเพจนะคะ ของชี้ช่องรวยนะคะ ให้มาร่วมเป็นพี่เป็นน้องค่ะ ของหมูปิ้งยายต๋อยด้วยนะคะ สอบถามข้อมูลได้ในด้านล่างได้เลยค่ะ